ไม่ใช่การต่อสู้ของคนเห็นต่าง แล้วก็ไม่ใช่การเรียกร้องเพื่อการปฏิรูปด้วย แต่ว่ามุ่งไปที่การล้มล้างซะมากกว่า
ให้เป็นประเทศอันดับหนึ่งในการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า จากหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศ ทุกอย่างไม่ได้ฟลุก มันคือหลักการเชิงการบริหารชั้นสูงที่ไม่ง่าย นะถ้าไม่เข้าใจมันลึกซึ้งไม่เรียนมันมาอย่างลึกซึ้ง คุณไม่มีทางสามารถจะทำได้กลยุทธ์ที่ปิยบุตรพูดคำพูดวาจาใช้หลักการปลูกฝังทางความคิดเนี่ย จับหลักได้ปุ๊บรู้เลยวิธีการไปดักที่ไหน ไม่ต้องแปลกใจ ทั้งปิยบุตรทั้งธนาธรทั้งช่อและม็อบสามนิ้วทั้งหลาย คอ มีด จึงไปจ่อที่คอหอย โอกาสมีเพียงสองทางไม่หนีก็ติดคุกแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับ วาทกรรม ของปิยบุตร คำถามคือปิยบุตรต้องการอะไรแน่เขาได้เขียนหนังสือขึ้นมาเปรียบเทียบสถาบันเหมือนช้างไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะ แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีการโพสต์คำนำของหนังสือสองเล่มล่าสุดนั่นก็คือหนังสือเปิดประตูปฏิรูปสถาบันกษัตริย์และเมื่อช้างในห้องถูกเปิดเผย ซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมข้อเขียนบทความการบรรยายเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ผู้เขียนเขายืนยันว่าการปฏิรูปสถาบันจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นเพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์คงอยู่ต่อไปได้
แต่ปัญหามันอยู่ที่พออ่านคำนำแล้วเนี่ยปรากฏว่าหลายประโยคมันชวนให้เกิดความสงสัย แล้วก็ไม่ได้ชวนให้นึกถึงคำว่าปฏิรูปนะสิครับ อย่างเช่นบางส่วนของคำนำที่เขียนว่าวันนี้ประตูปฏิรูปสถาบันกษัตริย์กำลังถูกปิดลง ภายหลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการแสดงออกเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและภายใต้การก่อนิติสงครามปราบปรามเยาวชนอย่างต่อเนื่อง
คือผู้เขียนนะครับเขาอ้างว่าการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเป็นการปิดประตูสู่การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์และใช้คำว่านิติสงครามในความหมายที่ว่ารัฐใช้อำนาจปราบปรามเพื่อปิดปากประชาชนนี่สิครับ
ประเด็นก็คือผู้เขียนแกล้งทำเป็นไม่เห็นครับว่าคำวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเนี่ยเขาให้เหตุผลว่ายังไงแล้วจริงหรือเปล่าที่การจัดการกับกลุ่มม็อบในหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการที่รัฐก่อนิติสงครามกับประชาชน ลองไปอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญดูนะครับแล้วจะเห็นว่าสิ่งที่ผู้เขียนพูดเนี่ยเป็นเรื่องโกหกครับแล้วคำว่านิติสงครามเนี่ยมันคือวาทกรรมและการปราบปรามเยาวชนคนเห็นต่างก็ไม่มีจริงครับเพราะว่าพฤติกรรมของกลุ่มม็อบปฏิรูปสถาบันที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นชัดๆอยู่แล้วนะครับว่าไม่ใช่การต่อสู้ของคนเห็นต่างแล้วก็ไม่ใช่การเรียกร้องเพื่อการปฏิรูปด้วยแต่ว่ามุ่งไปที่การล้มล้างซะมากกว่าเรื่องนี้เราไม่ได้พูดลอยๆนะครับลองไปอ่านประเด็นสำคัญในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ว่าเขาให้เหตุผลว่ายังไง
ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมบนเวทีปราศัยในวันที่ สิบ สิงหาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ต้องการให้ยกเลิกกฎหมายในมาตราที่เกี่ยวข้องกับสถาบันรวมถึงยกเลิกพระราชอำนาจต่างๆของพระมหากษัตริย์ถือเป็นข้อเรียกร้องที่ทำให้สถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เป็นไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยและที่สำคัญก็คือการชุมนุมในวันนั้นเป็นไปในลักษณะของการปลุกระดมมีการโจมตีกล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยข้อมูลที่เป็นเท็จด้วยการอ้างสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ยังมีการใช้ถ้อยคำหยาบคายที่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนคนอื่นๆที่เห็นต่างอีกด้วยครับ
ยิ่งไปกว่านั้นนะครับการจัดชุมนุมของกลุ่มแกนนำเนี่ยยังมีการจัดตั้งกันเป็นขบวนการเพื่อปลุกระดมให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็ใช้ความรุนแรงในบ้านเมืองทำให้เกิดความแตกแยกของคนในชาติแล้วก็มีวัตถุประสงค์ที่ซ่อนเร้นซึ่งก็สอดคล้องกับลักษณะของการชุมนุมในวันนั้นและก็การชุมนุมอีกหลายๆครั้งต่อมานะครับที่มีการทำลายพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์มีการลบแถบสีน้ำเงินซึ่งหมายถึงพระมหากษัตริย์ออกจากธงไตรรงค์แล้วก็มีการขึ้นป้ายว่าต้องการปฏิวัติรวมไปถึงการด่าทอหยาบคายจาบจ้วงต่างๆนานาซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่การเรียกร้องเพื่อการปฏิรูปครับแต่เป็นการเรียกร้องที่มีเจตนาซ่อนเร้นแล้วก็มีมูลเหตุจูงใจที่ชัดเจนว่าเพื่อต้องการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งข้อเท็จจริงในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดนี้เนี่ยบอกได้ชัดๆครับว่าคำนำในหนังสือสองเล่มนี้เนี่ยเป็นเรื่องโกหกและคำโกหกเนี่ยไม่ใช่เสรีภาพทางวิชาการนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าสถานะของพระมหากษัตริย์ที่ดำรงอยู่ในฐานะที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ก็มีอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับพอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าด้วยนะครับ
นั่นหมายความว่าคณะราษฎรเองก็ยอมรับในหลักการนี้มาตั้งแต่แรกแล้วเพราะฉะนั้นการยกเลิกสถานะของพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้จึงเป็นข้อเรียกร้องที่ทำให้สถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เป็นไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของชาติไทยที่ยึดถือปฏิบัติกันตลอดมา
และถ้าดูจากข้อความต่างๆในคำนำนี้แล้วเนี่ย นอกจากวาทกรรมนิติสงครามหรือการปราบปรามเยาวชนที่เป็นเรื่องโกหกแล้วประโยคอื่นๆก็ไม่ได้ชวนให้นึกถึงการปฏิรูปเลยสักนิดนะครับ แถมยังออกไปในทางกล่าวหาด้วยซ้ำอย่างเช่นการที่บอกว่ามีการแก้กฎหมายเพื่อเพิ่มพระราชอำนาจให้กับพระมหากษัตริย์จนเข้าใกล้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์การใช้กลไกของรัฐร่วมกับทุนนิยมผูกขาดเพื่อค้ำยันสถาบันพระมหากษัตริย์
และโดยเฉพาะในประโยคสุดท้ายของคำนำที่เขาเขียนให้เข้ากับชื่อหนังสือนะครับซึ่งเขียนว่า ต่อให้ประตูปิดลงเราต้องช่วยกันเปิดใหม่เพราะหากประตูปิดตายแน่นไม่มีการเปิดใหม่เราอาจไม่เหลือประตูไม่เหลือช้างไม่เหลือห้องสังคมไทยไม่ควรเดินทางไปถึงจุดนั้นฟังดูคล้ายกับหวังดีนะครับแต่ความหมายที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันเหมือนกับคำขู่ของกลุ่มม็อบที่ผ่านๆมาเลยนะครับที่เขาชอบออกมาพูดว่าถ้าปฏิรูปไม่ได้ก็ไม่ต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์ซะเลยดีกว่าก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าจุดประสงค์ลึกๆของคนเขียนหนังสือสองเล่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ระหว่างปฏิรูปหรือล้มล้าง
คำนำหนังสือของปิยบุตรเนี่ยนะครับน่าสนใจนะเขาก็ได้ให้คำเปรียบเทียบเปิดประตูปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์และเมื่อช้างในห้องถูกเปิดเผย <coughs> นะครับซึ่งเขาหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกเปิดเผยนะครับเมื่ออ่านดูแล้วนะฮะ คนที่ชวนให้เกิดความสงสัยและตั้งคำถามนะฮะหลายประเด็นเลยล่ะนะครับ วันนี้ประตูปฏิรูปสถาบันกำลังถูกปิดลงหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า นะครับการแสดงออกเมื่อสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับและใช้วาทกรรมก็ใช้วาทกรรมว่านิติ สงครามในการปราบปรามประชาชนอย่างต่อเนื่อง นิติสงครามนะฮะนิติก็คือนิติศาสตร์สงครามก็คือการก่อสงครามคือการใช้ความรุนแรงในการประหัตประหารกันนะก็ใช้วาทกรรมนี้วาทกรรมนี้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาเรียกว่า วาทกรรมเชิงการต่อต้าน นะต่อต้านใครต่อต้านสถาบันต่อต้านใครต่อต้านที่ผู้ปกป้องสถาบันนะวาทกรรมเชิงต่อต้านวาทกรรมการปฏิรูป วาทกรรมการปฏิรูปเขาบอกว่าต้องการปฏิรูปสถาบันถ้าไม่ปฏิรูปก็ยกเลิกสถาบันไปเลยสิ่งเหล่านี้คือวาทกรรมที่ทำให้เห็นถึงหลักคิดของเขาเองแต่ประเด็นที่น่าสนใจหลักคิดเหล่านี้เรารู้อยู่แล้วว่าคิดเขาคิดแบบนี้ก็ทำแบบนี้เขาโดนมาตราหนึ่งสองเนี่ย ไอ้หลักคิดเหล่านี้เขาเอามาจากไหน หลักคิดของปิยบุตร เป็นหลักคิดของนักวิชาการฝั่งตะวันตก เขาเรียนปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับซึ่งการที่เขาเรียนมานะครับเขาจะได้เรียนหลักคิดของอันโตนิโอกัมชี นะฮะ หลักคิดของ นักวิชาการนะที่เกี่ยวข้องกับฝั่งตะวันตก นะครับถามผมทำปริญญาเอกผมเรียนเรื่องนี้ไหมก็เรียนเหมือนกันนะครับหลักคิดของตะวันตกเป็นหลักคิดที่เมื่อไหร่ทราบไหมฮะสองร้อยปีที่แล้วโคตรโบราณเลย นะครับ ตั้งแต่ยุคโรมันโบราณกรีกโบราณเล่ามาตั้งแต่อดีตเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองอิทธิพลของปิยบุตรเนี่ยเขามีภรรยาเป็นคนฝรั่งเศส แล้วก็มีบ้านอยู่ในประเทศฝรั่งเศสและ เคยเรียนยังประเทศฝรั่งเศสจึงได้รับอิทธิพลของฝั่งตะวันตกและอยากให้ประเทศไทยเป็นเหมือนฝรั่งเศสง่ายๆหลักคิดกันเลย นั่นหมายว่าสมมุตินะ เป็นไปตามสิ่งที่ปิยบุตรต้องการนะ เสื้อผ้า หน้า ผม อาหารการกิน พฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาของประเทศไทย ต้องเหมือนอังกฤษด้วย หุ้นส่วนคิดว่าเป็นไปได้ไหม ลองพิจารณาดู ที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับ หลังจากที่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศฝรั่งเศส เกิดสงครามยาวนานสิบปีฮะ คนในประเทศเฉลี่ย ในการสู้รบกันเองกับฝ่ายเอาเจ้ากับฝ่ายล้มเจ้ารบกันเอง ตายไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยมีหกสิบห้าล้านคนก็ตายไปประมาณสัก สิบห้าล้านคน เฉลี่ยนะ หุ้นส่วนคิดว่าประเทศไทยควรจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไหม ข้าวยากหมากแพงยาวนานไปอีกสิบปี ต่างชาติเข้ามาแทรกแซง นะครับ และสุดท้ายก็เกิดการเลือกตั้งคนที่เข้ามามีอำนาจก็เป็นนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ แย่งชิงกันเอากองกำลังชิงกันปลุกระดมประชาชนมาสู้กันฆ่ากันและพวกเขาอยู่ข้างหลัง จากนั้นคนตายเรียบร้อยเขาถึงมาขยับปรับตัวขึ้นมาเป็นผู้บริหารประเทศ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะ แต่จริงๆแล้วในประเทศฝรั่งเศสเนี่ย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการเปลี่ยนแปลงการปกครองคือเยอรมนี เพราะตอนนั้นเป็นการสู้รบระหว่างเยอรมนีกับประเทศฝรั่งเศส ไอ้หลักคิดทฤษฎีนะครับความทัดเทียมความเสมอภาคยุติธรรมภราดรภาพเสรีภาพ สิ่งนี้เป็นวาทกรรมเชิงต่อต้านเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนอำนาจใหม่ที่ฝ่ายพวกเขากำหนดตอนนั้นเยอรมันจึงสามารถล้มล้างการปกครองในประเทศฝรั่งเศสได้ หลักคิดของปิยบุตรที่เอามาใช้ในประเทศไทย สิ่งที่ตามมาคืออะไรคนที่ไม่รู้หนังสือหรือรู้หนังสือแบบไม่ลึกซึ้งไม่สลับซับซ้อนก็ตกเป็นเหยื่อทางการเมือง ที่ผ่านมาม็อบที่มีหลักคิด นะฮะเหมือนปิยบุตรถูกปลุกโดยปิยบุตรถูกสอนโดยปิยบุตรก็มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้าน ชูสามนิ้ว ไปก๊อปปี้หนังมามาชูสามนิ้ว นะครับในเกมที่ชื่อว่า Hunger Game สิ่งที่ตามมาคืออะไรพวกนั้นติดคุกติดตารางกันหมดทำไมกับตลปัดพวกเขาควรจะประสบความสำเร็จใช้หลักทฤษฎีเลดการ์ดนะที่พรรคคอมมิวนิสต์เคยใช้มาก่อนควรจะประสบความสำเร็จเพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะทฤษฎีที่เขาใช้อ่ะ อันโตนิโอกรัมชี่เลดการ์ดเนี่ย เป็นทฤษฎีโคตรโบราณเลย สองสามร้อยปีที่แล้ว เขาเลิกใช้ไปหมดแล้ว ไอ้พวกนี้เป็นนักก๊อปปี้เป็นนักปราชญ์ผู้รู้หนังสือ ยึดทุกอย่างตามตำราเอาตำรามาว่าแล้วมาเดินกลยุทธ์ มีร้อยตายร้อยมีพันตายพันมีหมื่นตายหมื่นมีแสนตายแสน เพราะคนเดินกลยุทธ์ ในประเทศไทยเขาลึกซึ้ง กว่าปิยบุตรร้อยเท่าพันเท่าไอ้กลยุทธ์ นะที่เรียกว่าเดินตามตำราเดินตามยุทธศาสตร์ของเขาที่มีไปตามตำราของตะวันตกเนี่ยหรือของตะวันออกก็ตาม มันเป็นกลยุทธ์โคตรโบราณ และที่สำคัญประเทศไทย พัฒนากลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงไปไกลกว่าตำราสามก๊กฮกเกี้ยนไกลตำราของตะวันตก ประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆเทียบกับหนึ่งในมณฑลของจีนและหนึ่งในมลรัฐของสหรัฐอเมริกา เราอยู่ได้อย่างมั่นคงและล่าสุดประเทศไทยถูกยกย่องให้เป็นประเทศอันดับหนึ่งในการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า จากหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศ ทุกอย่างไม่ได้ฟลุก มันคือหลักการเชิงการบริหารชั้นสูงที่ไม่ง่าย นะถ้าไม่เข้าใจมันลึกซึ้งไม่เรียนมันมาอย่างลึกซึ้ง คุณไม่มีทางสามารถจะทำได้กลยุทธ์ที่ปิยบุตรพูดคำพูดวาจาใช้หลักการปลูกฝังทางความคิดเนี่ย จับหลักได้ปุ๊บรู้เลยวิธีการไปดักที่ไหน ไม่ต้องแปลกใจฮะ ทั้งปิยบุตรทั้งธนาธรทั้งช่อและม็อบสามนิ้วทั้งหลาย คอ มีด จึงไปจ่อที่คอหอย โอกาสมีเพียงสองทางไม่หนีก็ติดคุกแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ